สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ เฉาก๊วยชากังลาว
เฉาก๊วยเหี้ย
<laughs> เฉาก๊วยชากังลาวของเรา เป็นสมุนไพรจีนมาจากประเทศจีน แวะเข้ามาลองชิมกันก่อนได้นะครับ วันนี้กินอะไรดีมื้อเที่ยง
เฉาก๊วยชากังลาว
เฮ้ย กินเฉาก๊วยชากังลาวเลยเหรอ
ปิดกล้องเลยว่ะเพื่อน
ไปวะ เฉาก๊วยชากังลาวที่ตลาด ไนท์บาซ่าที่ขายแค่ตอนกลางวันกลางคืนไม่ขาย
ตลาดไนท์พลาซ่าเหี้ยที่ไหน
เปลี่ยนชื่อตลาดเถอะจริงๆเนี่ย
กลางวัน
เปลี่ยนชื่อเป็นตลาดอะไร
เดย์พลาซ่า
เฮ้ย เดย์พลาซ่าว่ะไปสำหรับท่านที่ผ่านมาผ่านไป อย่าลืมอะไร
เริ่มเฉาก๊วย
เฉาก๊วย
ชากังลาว
ชากังลาวร้อนใช่ ไม่มีเมฆสักก้อนครับ ไปกินส้มตำกันดีกว่า รีวิวเฉาก๊วยชากังลาวหนะครับ
ร้อน
ร้อนจริงร้อนจริง เฉาก๊วยชากังลาว สุดยอด
มึงถ่ายอะไรมึงถ่ายหำหมา
ถ่ายหมา
คุณถ่ายหมาทำไม
เกิดเป็นหมานี่มันสบายจริง
วันวันไม่ได้ทำอะไรนอนทั้งวัน
เกิดเป็นหมานี่มันสบายจริงๆ
<coughs> อยากเป็นหมาบ้างแหละ
เฮ้ย ต้องทำไง
แมวแต่อยากเป็นแมวดีกว่า
เพราะว่า
แมวอยู่ในบ้านนะ
ละหมา
หมาอยู่นอกบ้าน
<laughs> ดูงี้นะ ถ้ามาที่นี่นะกินแต่ร้านนี้เถอะถ้าเป็นแบบอาหารอีสาน อร่อยเลิศอร่อยเลิศ ยังไม่หมดเหลืออีก เมนู2เมนู
ก็ไม่มี
นี่ครับ นักล่าไก่นักล่าหมู นี่เผ็ดซะหน่อย ส่วนผม นักล่าปูนักล่าหอย ส่วนพี่โฟของเรากินอย่าง สุภาพราบเรียบ
นี่อยู่นี่หมดแล้ว
กินแบบขวัญใจสาวๆ คนมาดูคลิปแบบไม่ได้อยากดูมึงกูไอ้แบบหรอก ถ่ายโฟเยอะๆทำไมพวกมึงไม่ถ่ายโฟกันถ่ายแต่ไอ้นกของกู
มีแต่กูไอ้เหี้ยในคลิป
แกล้ง ไอ้นกจังเลยไม่ถ่ายโฟบ้างเลยล่ะคลิปเนี้ยตลอดเอ๊ะ
ไอ้เหี้ยตื่นมาก็ถ่ายกูว่าตอนไหนก็หยิบมาถ่ายกูไอ้เหี้ย
ดื่มน้ำซะหน่อย
เหนื่อยอาบหน่อยแล้ว
ไป นี่เดี๋ยวน้ำ3ขวดกินกันเบาหวานรับประทานเลย กลับบ้านพักดีกว่า
อ๋อไอ้เหี้ยไปแล้ว
ไปเร็วไปเร็ว
มึงจะถ่ายเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ไปอาบวันไม่ทำเร็ว
จะมากันถอดอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไปอาบน้ำไปอาบน้ำ
มึงอยู่ถ่ายกูก่อนมึงอยู่ถ่ายกูก่อน
มึงรู้กูว่าไม่ถ่ายแล้วถูกปะ
กูไม่รู้กูรู้ก็เหี้ยอะไรไม่รู้มึงก็ถ่ายกู
อ่ะกูถ่าย เพดานให้เอานับ1 2 3เอามึงไม่เดินก็หมดเวลา4อ่ะกูถ่ายโฟให้เลยเอา5 6 7ไปอาบน้ำไป8 เร็ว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 
มึงชอบถ่ายกูไอ้เหี้ย
ลุกไปอาบน้ำ
ไอ้เหี้ยมึงเห็นกูทำเหี้ยอะไรเลยเนี่ย
ไปอาบน้ำแล้วไป
เอามา
อ่ะกูถ่ายเพดานให้อยู่เลยไป เดินเร่งรีบ เร่งรีบ
ถ่ายเหี้ย
หันมามองหันมามอง
ถ่ายเหี้ย
เข้าไปดิไอ้เหี้ย
อย่าไอ้ คนเสร็จก็ถ่ายมึงจะมาถ่ายอีก
เป็นไงครับอาบน้ำแล้วสบายดี
เราทำไมที่มึงจะถ่ายตอนกูแต่งตัวเนี่ย
<laughs> ก็บอกอยู่หัวโฟบังอยู่
บางอยู่ก็เหี้ยแล้ว
เอามาดูดิเอา
บางก็เหี้ยแล้วตอนนี้
จริงๆเอา มึงอย่าเดินไปเดินมาดิมันก็ไม่บังดิ
กูก็แต่งเองไม่ได้เลย
<laughs> เข้าใจถูกแล้ว เข้าใจถูกแล้ว เนี่ยแหละมะปรางเห็นปะ เขาก็เรียกมายงชิดมะปราง สีกล้องสดจังวะพอเป็นถ่ายต้นไม้ อ่ะลีลาไม่เดินออกมาทีลีลา
ฝนจะได้กินหัวกูตอนนี้
ฝนจะตก นี่เดินเดิน เดินออกมาล็อกล็อกซะหน่อยล็อกซะหน่อยล็อกเลยนี่เรียบร้อย ไปครับฝนกำลังมา
ถ่ายแล้ว
ชีเซ่ชีเซ่บะหมี่เกี๊ยว โอ้ฝุ่นมาอีกแล้วฝุ่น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 
อ๋อ กูนั่งหันหลัง
ฝนจะตกแล้วช่วยด้วยฝนจะตกแล้ว
อ๋อมึงดูดิ
ฝุ่นมันเกาะโต๊ะเกาะถุงหมดแล้วเนี่ย
ไม่รู้จักปกป้อง
ฝุ่นจากถนนน่ะ
น้ำอะไรอ่ะ
จริงๆ สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่อะไร
โยเกิร์ตปีโป้
เฮ้ยสตรอเบอรี่อ่ะ
เนี่ย
ฝุ่นจะเข้าตากูหมดแล้วเนี่ย
สตรอ เบอร์
สตรอเบอรี่ กลับดูผ่านกล้องเลย
เออ
วันนี้ฟ้าสวยมากครับอลังการงานสร้าง สีชมพูพิงค์เลยทีเดียวเชียว
ชมพูก็ต้องพิงดิ
เฮ้ยความจริงมันเป็นพีรพลชมพูเลย
ใช่
ชมพูชัยเลยอ่ะ ฝนเพิ่งตกไปเมื่อกี้ฟ้าก็เลย สวยงาม กลับบ้านดีกว่า
แล้วมึงคิดสภาพตอนที่เรากลับไปบ้านแล้วตอนเที่ยงแม่งแดด
แดดร้อนจริง วันนี้คุณพีรพลได้
ไส้กรอกย่าง
อะไรมากินนะไส้กรอก
กับขนมที่แพงชิบหาย
ทองหยิบทองหยอดวะ
ใช่แพงชิบหาย
ส่วนผมก็ มะม่วง โคโค่ กินข้าวเหนียวมะม่วงกันในวันที่ นี่เลย เดินไปนู่นแล้วสุดกล้อง เจอกันที่บ้าน
ตอนกลางวันละ
นี่กูมีอันนี้อีก หม่าล่าหม่าล่า หม่าล่า
ถ่ายกูอีกแล้วไอ้เหี้ย
นี่ เชฟนกแห่งประเทศไทยแลนด์เวิลด์ ดูครับดูครับ ดูครับดูครับ นี่ไอดอลจริงไอดอลจริงว่ะ ไอดอลจริง กินมันอย่างเงี้ยแหละเนี่ย
มึงไปบีเอาเองแล้วกัน
ล้างไอ้นกเอาไปล้าง
แล้วตะกี้กูบอกว่าอะไร
ยางมันเยอะไอ้เหี้ยไปล้างไป
ขอร้องไอ้ตุนกูบอกให้มึงไปล้างมึงบอกไม่เอาจะกินอย่างนี้
ไปล้างเลยไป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 
ไอ้เหี้ยจะอ้วกอิ่ม
เฮ้ยวันนี้เราจะมารีวิวแล้ววะ กูชอบดูมากเลยสมัยแบบโควิดมาใหม่ๆ กูนั่งย้อนดูทุก EP อะ
กูชอบดูช่วงแรกๆหลังๆมาไม่ค่อยได้ดูแล้ว
ไปไปล้างไป ปอกทีเดียวทั้งหมดก่อนก็ได้แล้วค่อยไปล้าง
มึงกินไปก่อนเอาละครับวันนี้นะครับซื้อข้าวเหนียวมะม่วงมานะครับ วันนี้ สุดหล่อ Toon Nesta ของเรานะครับก็กำลังกินข้าวเหนียวมะม่วงที่ซื้อมานะครับ ซึ่งราคานะครับ ขอปิดไว้ความลับก่อนนะครับเดี๋ยวจะบอกทีหลัง ดูนะครับความเหลืองของมะม่วงความหอมนี้ ความมันของข้าวเหนียว คลุกเคล้าเข้ากัน
มะม่วงอกร่องปะ
เป็นรสชาติไม่มะม่วงน้ำดอกไม้น้ำดอกไม้นะ
น้ำดอกไม้เหรอ
มะม่วงเขาบอกมะม่วงเปรี้ยวที่สุกแล้วมันจะหวานมากนะครับ
อืม อร่อยอร่อย
ใช่ครับมะม่วงเซตนี้
เท่าไหร่เท่าไหร่
ราคาเฉพาะมะม่วงอย่างเดียวนะครับโลละ6โลละ50นะครับอันนี้มันโล2ขีดนะครับ
อืม
60 บาทครับเท่านั้นยังไม่พอกูเดินไปอีกร้านหนึ่งไปซื้อข้าวเหนียวไอ้เหี้ยครึ่งโล60น้ำตากูจะไหลแพงชิบหาย
ถูกแล้วแพงเดี๋ยวนี้ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเท่าไหร่นะ
60
60ครึ่งโลไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนี้แพง
ไม่รู้ครึ่งโลจริงป่ะไอ้เหี้ยแม่งใส่ถุงมาหลอกกูป่ะเนี่ย
อืม ลองเหมือนต้มเนื้อต้มตุ๋นใช่ป่ะ
เหมือนต้มเนื้อเวนตะไลอ่ะที่บอกต้มเนื้อเปื่อยแต่ตักเข้าไปมีแต่ไขมันหมูกับเครื่องในไอ้เหี้ย
อืม
เศร้าอ่ะเฮ้ยมันกินหมดเปลือก
ไม่มีถุงขยะให้กูเลยอะ
ดูหน้าครับพอใจสุดๆอร่อยอร่อย
อร่อยเลิศ
อีกคนนึงก็กินน้ำเปล่าแล้วครับ สุดหล่อครับสุดหล่อ
ดูดูดูไอ้นกดูอืม
ตักมะม่วงออกมาแล้วครับ
อื
เป็นชิ้นเป็นชิ้นเข้าปาก
ม
ดูท่าทางอร่อยจริงๆครับเจ้านี้
อือหือ
ตามด้วยข้าวเหนียวข้าวเหนียวมูน อย่างนี้จะพูดว่าอะไร
อีกา
อีกาอีกแล้วโอ้โห
ขนาดบอก เดี๋ยวติดเครดิต
อ๋อเดี๋ยวติดเครดิตนะครับ
ไปจะรอคนอื่นกินบ้าง
เดี๋ยวรอดูคนอื่นกินบ้างนะครับ
นี่พี่ละพลสุดหล่อพี่ละพลสุดหล่อ นี่นะครับพี่โฟของน้องๆทุกคน นี่
เดี๋ยวให้น้องส่งให้
ไปพวกเรากินข้าวเสร็จแล้ววันนี้คุณโฟเขากินก๋วยเตี๋ยวกับคุณนก ครับส่วนผมก็ไม่ได้กินข้าวกินข้าวเหนียวมะม่วงแทน ไปแอบอยู่หลังเสาแล้วคุณนก วันนี้ก็ลากันไปแค่นี้ครับ ก็ปิดคลิปเองนักเลงพอ เจอกันวันพรุ่งนี้เรากลับไปฝึกงานอีกแล้ว กับวันจันทร์ เหลือเวลาอยู่ที่นี่แค่อาทิตย์กว่าๆก็ รู้สึกว่าเวลาผ่านไป เร็วพอสมควร แต่ก็ ดีครับ อยากกลับมอเหมือนกัน แต่ก็คิดว่าชีวิตที่บ้านสร้างก็เป็นชีวิตที่สนุกสนาน
ไม่
ในอนาคตอาจจะได้กลับมาดูคลิปแล้วก็รู้สึก happy แต่ณตอนนี้ก็งานเยอะแล้วก็ทำงานไม่ทัน นะจ๊ะ เจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย